สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนไข้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคนไข้นะคะ เพื่อนๆอาจจะจำได้เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเฉลยนะคะ ว่าคนไข้อายุเท่าไหร่ ให้เพื่อนๆทายเลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่นเกมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครทายถูกนะคะ เรามีรางวัลให้
โอ้โห
เป็นไงล่ะ เรามีรางวัลให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีฉีดสเต็มเซลล์ให้ฟรี1เข็มสำหรับสมาชิกที่ทายอายุพี่ถูกนะคะ
เข้ามาแล้ว 12 ท่านนะคะ
เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ 18 แล้วเร็วมาก
ดูนะคะนี่นะคะ เริ่มนะคะ ใครอยากร่วมสนุกเล่นเกมกับเรานะคะ ด้วยการทายอายุค่ะ ทายอายุคนไข้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะคะ
มีคนกดไลค์ด้วยขอบคุณมาก กดแชร์ด้วยนะคะ
เปิดผมเลยค่ะพี่ไม่ต้องเขินนะคะ
อ่ะเปิดให้ดู เปิดหัวเปิดให้ดู
คนไข้เปิดผมให้โชว์เลยนะคะ โชว์ให้หน้าให้เห็นเลยนะคะ ว่าหน้าสองข้างเราเนี่ยต่างกันชัดเจนนะคะ เราจะเริ่มจากให้สังเกตหน้าข้างนี้ก่อน นี่นะคะ ในเคสนี้เราเริ่มทำจากหน้าข้างที่ห้อยมากกว่าก่อนนะคะ
สองข้างไม่เท่ากันนะคะ เป็นคนที่หน้าข้างเนี้ย คือถนัดนอนข้างเนี้ยมั้ง เลยทำให้รู้สึกว่าตรงเนี้ย ห้องเนี้ยมันห้อยใช่
ห้อยมากกว่า แล้วนี่พอหลังจากทำเสร็จทันทีเห็นไหมคะว่าวันนี้นะคะ เราทำโปรแกรม Fox Eye นะคะ เป็นตัว Scarlett Premium ของเรานะคะ ตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ดึงยกได้เยอะเป็นพี่น้องกับการผ่าตัดนะคะ แผลเราจะซ่อนอยู่บริเวณไหล่ผมนะคะ ก็ไม่ทำให้เกิดรอยแผลเป็น
ใช่
ข้อดีคือไม่มีรอยแผลเป็น
ไม่เขียว ไม่ช้ำ ไม่บวม
เห็นไหมคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
แล้วก็เห็นผลทันทีไหมคะคนไข้
เห็นผลทันที ไม่เจ็บ ไม่ คือไม่รู้สึกเลยว่า ตอนนี้คือที่ไม่รู้สึกนี่คือไม่รู้สึกยาชานะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับการร้อยไหมเลย ไม่ได้แบบ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่เจ็บไม่บวม
มี
ไม่ต้องพักฟื้น
ใช่ ใช่
ทำเสร็จ
แต่งหน้าได้เลยใช่ใช่นี่คือแบบว่า
คนไข้แต่งหน้าออกงานได้เลยนะคะ
คือคลีนหน้านิดเดียวเอง แล้วก็ฉีดยาชา แล้วก็คุณหมอก็ดึงให้เลย
นี่ในเคสนี้นะคะ เรามีจัดกรอบหน้าเรามีทำเหนียงด้วย โชว์เหนียงเลยค่ะ
ใช่
ไม่บวมนะคะ
ไม่มีคือไม่มีรอย
เห็นไหมคะ
แล้วก็กรอบหน้าชัดมากค่ะ
สวยเลยนะคะ
ใช่
ปกตินะคะ เวลาที่ทำเหนียงนะคะ ถ้าไปเจอหมอหรือไปเจอคลินิกที่ไม่ชำนาญเรื่องการร้อยไหม ร้อยไปแล้วนะคะ จะมีปัญหาตลอด
ใช่ นี่มีคำถามว่าร้อยไหมอะไรคะ เป็น Fox Eye นะคะ
ใช่ ดูตาค่ะ สังเกตตา เห็นไหมคะตายาวขึ้น
เนี่ยจะยกขึ้น
ยกขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด เห็นไหมคะ นี่ แล้วดูตาฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้จะตรงๆกว่าใช่
ตกกว่าใช่
ฝั่งนี้จะขึ้นนิดนึงค่ะ
เห็นไหมคะ อันนี้เราทำขึ้นนิดเดียวพอนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพี่ต้องไปเล่นงิ้วได้
ไม่เพราะคือปกตินะ ด้วยเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ เราก็จะแบบเป็นตาอย่างนี้อยู่แล้วยาวๆ
ใช่
คุณหมอก็เลยแบบเน้นตรงนี้ให้มากกว่าค่ะ
ใช่แล้วก็ดึงช่วงตานิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันยกเกินไป เพราะว่าถ้ามันยกเกินไปเนี่ยมันอาจจะดูแปลกได้นะคะเราก็จะเน้นดึงช่วงแก้มดึงปากแล้วก็แก้แก้มห้อย
ใช่ ใช่ ใช่
เมื่อเทียบกับหน้าข้างนี้
เนี่ยยังมีอยู่เลย
เห็นไหมคะห้อยเยอะแล้วก็ดูริมฝีปากจะดูย้อยกว่าให้ดูสะเก็ดก้อนนี้ค่ะตกลงมาเยอะมาก
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะนี่คือเพิ่งทำเสร็จเลยนะคะตอนเนี้ย
นี่หน้าอีกข้างนึงดูเหี่ยวชัดเจนเลยนะคะอันนี้เห็นชัดมากเห็นไหมคะว่า
อืม เนี่ย
ห้อยเหี่ยวมีก้อนตรงนี้เยอะเลย
ใช่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คือคุณหมอจัดให้คือจัดนอกจากจัดกรอบหน้าแล้วอะคุณหมอยังแบบยก
ใช่ ยกแก
ยก้
ม
เหมือนเปลี่ยนกล้ามเนื้อย้าย่ที่กล้ามเนื้อให้ด้วยอะ
ใช ถูกต้องค่ะก็คือเราจัด
สุดยอด
เขาเรียกว่าเราจัดฟังก์ชันค่ะ
ค่ะ
เราจัดฟังก์ชันค่ะเรียกว่าเป็นการจัดฟังก์ชันของกล้ามเนื้อบนใบหน้าให้ใหม่นะคะ
ใช่
ทำให้คนไข้เนี่ยมีฟังก์ชันของกล้ามเนื้อดีขึ้น
ใช
นะคะ
่
ก็คือหลายๆคนนะคะที่มีปัญหาหนึ่งพอเริ่มอายุเยอะหน้าตกหน้าห้อยหน้าแก่จะรู้สึกว่าปากมันตกแล้วก็หน้ามันคว่ำใช่จะดูเหมือนเศร้าตลอดเวลาถูกต้องค่ะ
ใช่ แล้วเศร้า ใช่ใช่แล้วมันก็ไม่ดีต่อโหงวเฮ้งด้วยอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
คุณหมอนุ่นจัดให้หมดเลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าเราเขาเรียกว่าเราแก้ไขฟังก์ชันก็เรียกคือเรียกว่าการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อของคนไข้เนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ใช่
เพิ่มศักยภาพของกล้ามเนื้อแล้วที่สำคัญเนี่ยทำให้หน้าดูโหงวเฮ้งดีขึ้นเข้ารูปมากขึ้น
ใช่
จัดเรียงอนาโตมีของกล้ามเนื้อใหม่
ใช
นะคะก็ทำให้ทั้งหมดเนี่ยโดยรวมดีขึ้นหมดเลยนอกจากจะได้หน้าสวยขึ้นแล้วนะคะยังได้ฟังก์ชันแล้วก็ได้การทำงานของใบหน้าที่ดีขึ้นด้วย
่ ใช่
เห็นไหมคะนี่นะคะเพื่อนๆร่วมเล่นเกมได้เลยนะคะนี่นะคะร่วมเล่นเกมได้เลยใครทายอายุถูกนะคะเรามีสเต็มเซลล์ให้ฟรีนะคะเราจะเริ่มเฉลยอายุแล้วค่ะ ตอบคำถามได้เลยนะคะ
ค่ะอันนี้คุณหมอบอกว่าเหนียงเนี่ยเป็นสกาเลตใช่ไหมคะ
ใช่เรามีเก็บเหนียงด้วยนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะทำสวยที่นี่ไม่ผิดหวัง นี่คนไข้ประจำเลยนะคะ
โคร ค่ะก็ถ้าร้อยไหมเนี่ยก็จะไม่พลาดคุณหมอนุ่นจะมาหาคุณหมอนุ่น
ทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวกับไหมจัดโครงหน้าต้องมาที่นี่นะคะเห็นไหมคะ
ค่ะ
เป๊ะเวอร์
28
มีคนบอกมา28นะคะ41นะคะยังไม่ใช่ดีใจนะนี่ดีใจ
อุ๊ย ดีใจมากดีใจมากดีใจมาก
นี่นั่งดีใจอยู่นะคนไข้ยิ้มเลยนะคะ
35 39
35 39 มาแล้วค่ะตัวเลขมาแล้วค่ะ35ค่ะเราจะหยุดที่คนตอบถูกนะคะเราจะหยุดที่คนตอบถูกนะคะ
อุ้ยได้แล้วจริงเหรอ
เราจะหยุดที่คนตอบถูกคนไหนตอบถูกพี่ปักเข้าไปเลยค่ะคนไข้ปักไปเลยนะคะ
คือจะบอกว่า ถ้าใครที่คิดว่าคุณ
คุณทิสากรเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยมาทำซ้ำได้
อ๋อ ใช่ คือใครที่คิดว่าคุณหมอใช้แอปในการไลฟ์ไม่มีเลยนะคะนี่คือหน้าสดคือเพิ่ง clean แล้วก็ร้อยสดๆเลยไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเลย
ใช่
แล้วคุณหมอก็คือจัดเรียงกล้ามเนื้อให้ใหม่เลยตอนที่ร้อยเลยนะคะ
นี่มีแต่30 30 30ทั้งนั้นเลยนะคะ45
มีมาแล้วมีมาแล้วเริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้แล้ว
มีมาแล้วนะคะเริ่มใก ล้แล้วค่ะ
เฉียดแล้วเฉียดแล้ว
เฉียดแล้วเฉียดแล้วเร็วค่ะเราจะจบที่คนที่ตอบถูกนะคะ อยากตอนนี้เดี๋ยวเราไล่ดูคำตอบนะคะสำหรับผู้ร่วมสนุกกับเรานะคะ
อยู่ได้อยู่ใน
ไม่เฉลยออกอากาศได้ไหมเนี่ย
นี่นะคะต้องภูมิใจนะคะสวยด้วยหมอนุ่นนะคะใครอยากเป็นอมตะแบบนี้ต้องมาอทิตาคลินิกนะคะ
อายเลย ใช่ต้องมาหาหมอนุ่นเท่านั้นนะคะ
ต้องมาอทิตาคลินิกนะคะพี่เขาไม่ย้ายค่ายเลยนะคะ
ใช
เพราะว่าไม่มั่นใจที่อื่นนะคะแล้วก็มาที่นี่ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะทำออกมาแล้วสวยทุกคนนะคะ
่ ค่ะ
คนไข้ที่ร้อยไปแล้วนะคะก็เข้ามาร้อยเพิ่มได้นะคะมา
ใช่เห็นเลยนะคะเนี่ยปากข้างเนี้ยดีขึ้นดูปากข้างนี้ยังแบบคว่ำกว่าเลยอะ
ยกแบบ มาแล้วค่ะเริ่มมีใกล้เคียงบ้างไหมคะ
ใกล้ละใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วนะคะ มาแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะนี่แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะมีคำว่าใกล้แล้วค่ะใกล้มาแล้วนะคะ ตัวเลขเยอะมากตัวเลขเยอะมาก
ตัวเลย นี่เราแบบว่า
นี่เราไปหวยหรือเปล่า
เออใบหวยหรือเปล่างวดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมคะว่าหน้าเปลี่ยนไปเลยนะคะให้ดูนะคะว่าหน้ายก
อ่ะสองข้างสองข้างนี่คือไม่
ไม่เท่ากันเลยนะคะ
เห็นไหมฝั่งนี้ยังมีตุยตุยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้บุ๋มด้วยค่ะจริงๆข้างนี้ก็เป็นนะคะแต่ว่าคุณหมอจัดให้ใหม่ตรงนี้ก็เรียวเลย
จัดเรียงใช่จัดเรียงกล้ามเนื้อแล้วเราก็โยกกล้ามเนื้อนะคะไหมของเราดึงกล้ามเนื้อได้นะคะเราก็โยกกล้ามเนื้อเพื่อให้ฟังก์ชันของกล้ามเนื้อการทำงานดีขึ้นแล้วก็ไปปิดจุดที่บกพร่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยก เขาเรียกว่ายกเพื่อความสวยงามนะคะ
อย่างข้างเนี้ยดูโหนกแก้มใหญ่ข้างเนี้ยดูโหนกแก้มเล็กลงไปเลยเพราะว่าตรงเนี้ยมันขึ้นเสริมขึ้นมาเต็มที่เลยค่ะ
ใช่เห็นไหมคะโหนกแก้มเล็กลงเห็นไหมคะโหนกแก้มเล็กลงแล้วก็แก้มตอบให้สังเกตแก้มตอบตรงนี้ค่ะหายไปเลย
ใช่
แก้มหายตอบใช่ป่ะคะนี่แก้มหายตอบ
ฝั่งนี้หายตอบฝั่งนี้ยังตอบ
ขมับเต็มขึ้นด้วยนะคะขมับก็เต็มขึ้นด้วย
ใช่
เห็นไหมคะว่าไม่มีที่ไหนทำได้แบบที่นี่แน่นอน professional มาก
สุดยอดต้องหมอนุ่นนะคะ
ใช่ไหมคะ มาเลยนะคะเราจะตอบอายุหรือยังคะ มีถูกบ้างไหมคะ
มีแต่เฉียด
ตกใจมีแต่เฉียด
อุ๊ยมีเลยอ่ะน่ากลัวมาก ใจร้ายอ่ะ
เรามาบอกนะคะเกือบ50แล้วนะคะนี่คือผู้หญิงอายุเกือบ50นะคะที่รักษาที่อทิตาคลินิกมาต่อเนื่องนะคะ
เกือบ 50 แล้ว ค่ะ
นี่เลยสวยเวอร์
อุ้ยตายขอบพระคุณ ก็ เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆน้องๆก็รีบมาจัดกับหมอซะก่อนนะคะ
พี่บอกเลยนะคะว่าจะให้จิ้มไปที่คนไหนคะตัวเลขมาเกือบครบทุกตัวแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ
ใครจะได้รางวัลของเราคะ
ยังไม่มีตรงตัวอ๋อมีแล้วมีแล้วมีแล้วคนนี้คนนี้คนนี้ตรง
อ๋อมาเลยนะคะ อ้าวนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
inbox นะคะให้ทุกคนเปิดรับ inbox ของอทิตาคลินิกด้วยนะคะ
ใช่
มีคนถูกแล้วค่ะอ้าวเราตัดสินแล้วค่ะเราตัดสินแล้วนะคะ
มีคนถูกแล้วนะคะ
นี่เลยนะคะตัดสินนะคะขอคนที่ตอบคนแรกนะคะ
คนที่ตอบใช่
คนที่ตอบ
คนที่ตอบคนแรก
คนแรก
ใช่ใช่
คือเลข
จะเป็น
คนนั้นใช่เลขนั้นค่ะ
นี้ 48นะคะโอ้โห
คุณกัญญานันท์ค่ะที่ตอบ
ใครคนแรกนะ
คุณกัญญานันท์แต่มันรีกลับไม่ได้
เลข 48นะ
ใช่ใช่ก็ตอบคนแรก
เราต้องเอาคนที่ตอบคนแรกถูกนะคะ48นะคะหน้าเด็กมากเป็นไงล่ะเด็กที่ไหนคะเด็กที่อทิตาคลินิกใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ
คนนี้เป็นคนไข้ประจำนะคะ ถ้าสังเกตได้ก็คือมีก่อนหน้านี้ก็รีวิวให้เราแล้วนะคะ
ก็มาไลฟ์แล้วค่ะ
เพราะว่าทำจนสวยแล้วก็เลย
มารีวิวให้ค่ะ
รีวิวได้ วันนี้ก็สวยอีกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ขอรีวิวหลังจากทำให้ดูก่อนครึ่งหน้า ไม่ขอก่อนนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เราฝีมือ
ใช่ค่ะก็
ให้เห็นก่อนว่าพอใจ
เห็นใช่ชัดๆเลยค่ะดูก็ดูฝั่งเนี้ย ยังมีเว้นวรรคตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยโหนกแก้มแล้วก็ตรงเนี้ยบุ๋ม จริงๆมันเหมือนกันแต่เนี้ยคุณหมอจัดให้แล้วมันไม่บุ๋มแล้วอะค่ะ
ใช่ แล้วก็ดูขมับ แล้วก็โหนกแก้มเล็กลง
ใช่
เห็นไหมคะว่าโหนกแก้มข้างนี้ดูเล็กกว่า โหนกแก้มข้างนี้ใหญ่ พี่เขาเลยชอบแบบเอาผมปิดไว้ก่อน
ใช่เอาผมปิดไว้ก่อน
ผมปิดไว้ก่อน ยังอายอยู่
ใช่ยังอายอยู่อายอยู่ยังมันยังฟ้องไวอยู่ค่ะ
ยังอายอยู่นะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าหลังจากที่รับการรักษาแบบถูกวิธีหลายๆปีต่อเนื่องกันมา ใครจะรู้ว่านี่คืออายุ 48 นะคะ แต่มันจะต้องได้รับการรักษาแบบถูกวิธีด้วย
และต่อเนื่องนะคะอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ที่จนมันเกินเยียวยา
ใช่ ใช่ เพราะว่าอย่างของคนไข้นะคะ ก็เข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็มารักษาเขาเรียกว่ามาโดยตลอด 2-3 เดือนเขาก็จะมาเก็บนู่นนี่นั่นตลอด
ค่ะ
หมอเคยบอกคนไข้ไว้ว่าเมื่อรักษากันต่อเนื่องแล้ว หน้าคนไข้จะเด็กลงเรื่อยๆ เด็กลงอย่างน้อย 10-20 ปีเลย เห็นไหมคะว่าตัวเลขแรกที่มา 30 กว่าเองเห็นไหมคะ
ดีใจมากอ่ะ
เด็กลงไป 20 ปีเหมือนที่หมอบอก ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอหลังจากที่เรารักษาถูกวิธีปุ๊บหน้าคนไข้เนี่ยก็จะสวยอยู่ตัว พูดง่ายๆว่าพอเราจัดโครงหน้าเสร็จแล้วเวลาที่คนไข้แก่ตัวลงจะแก่ลงแบบช้าๆ หลายๆคนกลัวค่ะ ตึงๆแบบนี้เวลาแก่เราเหี่ยวห้อยเลยไหม
ไม่นะคะมันก็คือเราก็ไม่ปล่อยให้เราเป็นอย่างนั้นไงคะเราก็ต้องรีบมาหาคุณหมอก่อนไงคะ
ถูกต้อง เราจะไม่ได้ปล่อยตัวไป 4-5 ปีจนเหี่ยวจนแก่จนเกินเยียวยา
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ปกติเราจะมีนัด follow up กันอยู่แล้ว 6 เดือน
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่ง 1 ปี 6 เดือนเราจะเจอกันครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่
แล้วก็ทุกๆครั้งที่เวลาสมมติเราร้อยไหมไปหน้ามันตึงสวย เวลาผ่านไปเราอาจจะมีการแก่ตัว ใช้คำว่าแก่ตัวแบบช้าๆ ไม่ใช่เหมือนร้านอื่น หลายๆคนชอบบอกว่าพี่ร้อยไหมมาเคยร้อยมาสวยอยู่อาทิตย์เดียวหลังจากนั้นเหี่ยวเลย เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ใช่ไหมคะที่นี่สวยยาว
มัน ใช่ ก็ค่อยๆแล้วก็มาหาคุณหมอบ้างก็คือมันเหมือน
ใช่
maintenance นะเนาะเหมือน
ถูกต้อง เหมือนเราซื้อรถแล้วเราก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ้าง
ใช่ใช่ ใช่เราก็ต้องเอารถเข้าศูนย์บ้างก็เหมือนกันค่ะเราก็ต้องมาหาคุณหมอนะคะ
เห็นไหมคะ เด็กลงไป 10 ปีได้
ใช่
10-20 ปี หน้าเด็กมากนะคะหน้าเหมือนรุ่นเดียวกับหมอเลยสวยมาก
ขอบคุณค่ะ ก็เพราะว่าคุณหมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้ารีบๆเข้ามานะคะ ตอนนี้โปรดีมากด้วย
ใช่ ช่วงนี้โควิดนะคะ โปรเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณหมอก็คือแจกจริงนะคะ แล้วก็ทำให้จริงค่ะ ไม่ต้องกลัวทำได้จริงๆด้วยค่ะ
ทำได้จริงๆใช่ไหม เพราะว่าอันนี้นี่ไม่ใช่หน้าม้า
ใช่
จ่ายเงินทำ
ใช่จ่ายเงินทำนะคะ ไม่ได้มาฟรี
ที่นี่ไม่มีรีวิวแบบจ้างมารีวิวนะคะคนไข้สบายใจได้
จริง ใช่ค่ะ รีวิวจากตัวจริงจากคนไข้จริงๆที่มารับบริการจริงๆค่ะ
ใช่ เราจะขอรีวิวหลังจากที่เราทำคนไข้ก่อนครึ่งหน้าเหมือนคนไข้ใช่ไหมหมอทำให้คนไข้เสร็จครึ่งหน้า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จครึ่งหน้าปุ๊บหมอก็ถามคนไข้รีวิวได้ไหมหมอขอรีวิวได้ไหมทำให้ก่อนด้วยนะ
ใช่ ใช่คราวที่แล้วนะคะที่มาทำคอก็ทำไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วคุณหมอก็รีวิวก็คือก็ได้คอด้วยคือที่นี่ก็คือทำได้ทั้งหมดนะคะคอก็ได้หน้าก็ได้ค่ะแล้วก็มีส่วนอื่นอีกด้วยคุณหมอ
ใช่ ใช่มี contour body ตอนนี้เรามีส่วนของ
ค่ะ
body มาแล้วเพิ่ม
พอดีค่ะ
แล้วก็ มีแก้บ่าตก
อ๋อมีกับ
ทำขาเรียว
ทำขาเรียวด้วย
ได้ทำขายาวขาเรียว
ทำขายาว
ใช่แล้วก็ลดต้นแขนต้นขาได้หมด แล้วก็มีลดน้ำหนักเรื่องของสัดส่วน ตอนนี้เรามาครบแล้ว
เยี่ยมเลยค่ะก็เข้ามานะคะเราก็จะได้สวยไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะสำหรับสมาชิกนะคะที่ตอบถูกนะคะขอสงวนสิทธิ์ให้คนไข้ท่านแรกที่พิมพ์ตัวเลข 48 นะคะรบกวน capture หน้าจอของตัวเองมาเลยนะคะแล้วก็มารับสเต็มเซลล์ฟรีที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็ inbox นะคะทัก inbox เข้ามาขอ capture หน้าจอมาด้วยนะคะที่ตัวเองตอบไว้ในคำตอบของตัวเองนะจ๊ะเพราะว่าของเรา
ค่ะ
run เร็วมากหายไปหมดแล้ว
ใช่ใช่หาไม่เจอแล้วว่าท่านไหนตอบคนแรก
ใช่เราหาคนแรกไม่เจอแล้วนะคะคนไข้อายอยู่นะตอนแรกไม่กล้าบอกอายุนะคะใครจะคิดว่าผู้หญิงอายุ50หน้าเด็กขนาดนี้
ใช่ ยังไม่ถึงสี่ยังคุณหมอยังไม่ถึง 50
อ๋อยังไม่ถึงแล้วเพิ่งหลักสี่พาซ่า
ใช่เพิ่งหลักสี่นะคะยังไม่ดอนเมือง
เห็นไหมคะนี่สวยมากเห็นไหมคะ ก็หลังจากที่เราดูแลกันต่อเนื่องหน้าคนไข้ก็เด็กลงเรื่อยๆสภาวะความหย่อนคล้อยต่างๆดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่
วันนี้เราแค่มาเก็บรายละเอียดปลีกย่อยเก็บตาม option ที่หมอบอกเฉยๆนี่ต้องเปิดโชว์ข้างที่ยังไม่ได้ทำให้เห็นชัดๆนะคะ
ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ คุณแล้วคือตอนแรกก็แบบกังวลนะว่าเออเดี๋ยวจะเกินงบอะไรเงี้ยคุณหมอก็ถามตรงไปตรงมาค่ะว่ามีงบเท่าไหร่เท่านี้ไหวไหมไม่ไหวเอาอย่างนี้ได้ไหมคือคุณหมอก็จะมี option ให้เลือกนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ
ใช่เรามี option ให้เลือกแล้วก็รีวิวให้เราด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ทำสวยกรุณารีวิวให้ด้วยจะขอบพระคุณมากแล้วก็
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สำหรับสมาชิกที่แนะนำคนไข้มานะคะก็เรามีของแถมให้มีส่วนลดพิเศษให้แล้วก็ดูแลให้ทั้งเพื่อนที่แนะนำแล้วก็คนที่ถูกแนะนำด้วยนะคะก็สบายใจได้นะคะยุคโควิดแบบนี้สบายๆที่นี่นะคะแล้วก็ของแถมส่วนลดเรามีมากมายนะคะ
ตัวเราด้วย ค่ะ ค่ะ
สวยเลย
ให้ดูว่าเห็นไหมข้างนี้มันบุ๋มบุ๋มไป
ไปทำกันต่อ เนี่ยให้ดูกันชัดๆสำหรับข้างที่ยังไม่ทำ
อืม
เห็นไหมคะแล้วก็ข้างนี้ทำแล้วนะคะ
มันก็จะเนี่ยค่ะเรียบ
อันนี้ไม่ได้ใช้แอปนะคะหน้าสดสดมาก
วี ไม่มีแอปค่ะไม่มีแอปยืนยัน
เพราะว่าเคยมีหลายๆคนนะคะ จับโป๊ะค่ะจับโป๊ะค่ะมีแอปค่ะมีแอปนี่หน้าสดนะคะ
อืม อืม
ถ้าแอปเต็มที่ก็ลบสิวค่ะบอกเลย
นี่อะค่ะยังเห็นสิวอยู่เลยเนี่ย
ปกติถ้าเราใส่แอปให้คนไข้เราจะลบแค่รอยสิวรอยแผลเป็นเฉยๆไม่ได้ใส่แอปทำหน้าเหลียวนะคะเพราะว่ามันยกอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะนี่ นี่ยังมีสิวอยู่เลยนะคะเนี่ยรอยสิวอะ
อันนี้เลยขอคนไข้สดเลยค่ะคนไข้
หน้าสดค่ะเนี่ยหน้าสดค่ะ
หน้าสดเลยค่ะ ขอนะคะพูดกันตรงๆนะคะ ที่นี่ไม่มีรีวิว fake ไม่มีปลอม แล้วก็ไม่มีจ้างรีวิวด้วยกล้าบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่รีวิวของเราเนี่ยคนไข้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ทำเสร็จครึ่งหน้าเราขออนุญาตคนไข้ เห็นผลการรักษาแล้วรีวิวบอกเพื่อนๆบนเพจได้ไหมแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
ก็สวยไปแล้วนะคะ อันนี้คนไข้ประจำของเรา
เขามากันเยอะๆนะคะ
เป๊ะเวอร์มากเลย
ค่ะไปแล้วเนาะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะคะเราเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายนะคะ